วีระคาร์เซอร์วิสครับ ABS ทำงานไวอันนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบดูนะครับโตโยต้าวีโก้นะครับ เบรกใกล้จะหยุดสะท้านขึ้นมาที่เท้านะครับ อาการ ABS ทำงานไวนะครับ ท่านที่หาที่ซ่อมไม่ได้ซ่อมไม่จบนะครับ มาได้วีระคาร์เซอร์วิสนะครับ ถ้าหาซ่อมได้ก็ซ่อมกันไปนะครับ เอาที่สะดวกใกล้บ้านนะครับ แต่ถ้าซ่อมไม่จบมานี่ได้นะครับโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สอง ครับ ใช้เวลาไม่นานนะนั่งรอได้เลยนะครับ รอรับได้เลย อ่ะ อ่ะเดี๋ยวลองวิ่งดูนะครับ หายหรือเปล่านะครับ อ่ะไป อ่ะ เบรก อ่าไม่มีนะเงียบนะครับ เบรก อ่าเงียบฉี่นะครับ ไอ้เกียร์โต้นะ เบรก อ่ะเดี๋ยวฟังข้างล่างหน่อยนะเพื่อความมั่นใจยืนยัน เบรก อ่าเสียงหายไปนะครับเสียงหายไปแล้วนะครับ อ่ะจบเรียบร้อยนะครับส่งงานได้นะครับ งานด่วนงานไวนะครับ นั่งรอรับได้เลยนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับอาการ ABS ทำงานไวครับ เบรกใกล้ๆจะหยุดนะสตาร์ทขึ้นมาที่เท้านะครับ ทุกครั้งที่เบรกนะครับทุกครั้งที่เบรกใกล้จะหยุดนะฮะ จะหยุดรถหรือจะจอดติดไฟแดงนะครับ สตาร์ทปื้ดขึ้นมานะน่ารำคาญนะครับแล้วระยะเบรกก็จะยาวขึ้นหน่อยนึงนะครับ มันจะไปชนท้ายชาวบ้านเขานะครับ อันนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ นั่งรอรับได้เลยนะรอรับได้เลยใช้เวลาไม่นานนะครับแป๊บเดียวนะครับ อืมอ่านะครับ ถ้าที่หาที่ซ่อมได้นะฮะก็เอาที่สะดวกนะครับใกล้บ้านนะที่ไหนซ่อมได้ซ่อมได้ซ่อมไปเลยครับนะครับ แต่ถ้าหาที่ซ่อมไม่ได้ซ่อมไม่จบนะมาได้วีระคาร์เซอร์วิส โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สอง ครับ ABS ทำงานไวนะครับ เบรกใกล้จะหยุดสตาร์ทขึ้นมาที่เท้านะครับ อ่ะไม่มีแล้วนะครับ โอเค นะครับนั่งรอรับกันได้เลยนะครับนั่งรอรับได้เลยนะครับ มานั่งรอรับกันเลยนะครับ งานด่วนงานไวนะครับ เลขไมล์สองแสนนะครับเลขไมล์สองแสน